I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out.
สวัสดีค่ะพี่น้องตังหลายวันนี้นะคะ จะพาพี่ๆไปดูถนนใหญ่นะคะ ว่าจะไปนอกเมืองเนาะว่าไปชมกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ด้านนอกนะคะ ถนนเนาะ พาเที่ยวถนนนิดนึงนะคะ ไป อ่านอกเมืองแม่โฮกอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่มากับแม่นะคะ ไปกันเลยค่ะ
Caliente.
ขวามือนี้ก็คือสนามบินของท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะอยู่ที่ ติดถนนแต่ว่าทางเข้าก็จะตรง ไปนะคะ เมื่อกี้ไฟแดงมี ระบบอะไรนะจราจรก็เลยไม่ถ่ายให้ดูนะคะ มันหญ้ามันทึบหญ้ามันทึบแล้วมันก็ไม่เห็นแล้วนะคะ เครื่องบิน ไม่มีแล้ววันละลำนะคะ ตอนนี้โอ้ตรงนี้ตรงนี้เห็น
โอ้มีวันลำเรือ
มีวันล้ำเดี๋ยวบนปกเปิดอะนะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่เนาะแต่ก็ เครื่องบิน เล็กคันเล็กไงคะมันบรรจุคนไม่ค่อยเยอะ วันละลำตอนนี้เขาปล่อยแล้วนะคะ
ของเรียหันหันหลานนั่น โอ้จองขึ้นนั้นฮันโนเออพี่น่ะบอกขึ้นไปแล้วเนี่ย
อ๋ออะไร
ฮันโนไปฮันโนก็นั่งขึ้นหันหน้าเขาเนี่ย
เครื่องบินเพิ่งขึ้นไปเองนะคะยังเห็นบนฟ้า
เอาที่มาไฟให้เขาอยู่แค่นั้น
ก็มันกันตึกติดโล่งงามสังแต่
เอาไปนี่หันไปปูน
กำลังวนหาติลงอยู่ก้า
ใจหันไปปูนหันลูกที่ไหนไปมันจัน
โอ้โห
หัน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  ไปปูนแล้ว
ตกกันในเมื่อลงหอ
มันลูกที่มือกันลูกที่ไหนเอง ไปพูดเก่งๆนะ
เครื่องบินเพิ่งขึ้นนะคะเถียงกันอยู่ <laughs> เพิ่งขึ้นหรือจะลงก็ไม่แน่ใจนะ มันจะลงกี่โมงก็ไม่รู้
โน่ ไปพูดอย่างนี้ให้ชื่อลุง
ก็กำลังขึ้นแก่กันนั่นก็
ก็คือเรื่องเขาชุนเต้นทันได้มาไว้มันแต่
ขึ้นอ่อนหนาวในกำแก่กะ
ใจอะไรพวกมาอ่อนเออพวกมาอ่อนนานเนี่ยแก
ขึ้นแต้มแต้ม มันกำลังขึ้นอย่างเงี้ย
โน่ไปพูดอะไร
เครื่องบิน
อ๋อกำลังอะขึ้นอ่อนหนาเขาก็เออ เป็นคนเก่งๆ
ตอนนี้จะถึงน้ำหกแล้วนะคะเดี๋ยวจะจอดให้ดูแม่น้ำ หกนะคะ ก็จะให้ดู น้ำว่าเยอะหรือน้อยลงไปเนาะ ก็ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ตั้งวิวตั้งใจตั้งเนื้อ
วิวทางเริ่มไป <laughs> เดี๋ยวให้ดูวิว
โอ้คนขามยักษ์เก่งนะโอ้คนกันนี่หัน
อ่าข้างข้างบนนี่จะลึกนิดนึงข้างล่างนี่ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะไปไปดูนี่
คนขาม
นี่นะคะ น้ำตอนนี้ ก็เหมือนที่น้องเหมยมาจับปลาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> แห้งไปแล้วนะคะวันนั้นที่มาจับปลายังจำกันได้ไหมคะหนูตรงนู้นที่ไปกินของกินกับพี่อันแน่ไง น้ำก็จะประมาณนี้ที่ช่วงที่มากับพี่อันแน่เนาะตอนนี้ก็ มันเป็นหน้าหนาวแล้วก็น้ำก็จะแห้งนิดนึงนะคะ อ่าดูได้แต่ตอนนี้เขาปิดนะคะตอนนี้ทำไมถึงปิดโรคโควิดนะคะโรคโควิดรอบสองรอบสามมาก็มันปิดปิดก็เลยแบบ เขาเพิ่ง เปิด บ้านที่เขาเป็นซอยอย่างเงี้ยเขาปิดถนนนะคะแต่ตอนนี้เขาเพิ่งเริ่มเปิดสี่ห้าวันเองนะคะเขาเปิดให้เข้าถนนเขานะคะก็ร้านก็ให้ปิดนะคะยังไม่ให้เปิดเนาะเพราะว่าคนติดจากแหล่งการท่องเที่ยวแบบนี้นะคะก็เลยแบบให้ปิดตอนนี้ก็อยู่แม่โฮกนะคะ ให้ดูกันแค่นี้สั้นๆเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีนะคะว่าจะทำอะไรวันนี้วันคริสต์มาสนะมากับแม่ไปเดี๋ยว ไปแล้วนะคะ ขึ้นรถให้ดูกันสั้นๆแค่นี้นะคะ เจอกันที่บ้าน นะคะ ถ้าเอเจอกันที่ห้องครัวอีกแล้วนะคะหลังจากพาไปตะเวน ถนนนะคะก็เออบางช่วงบางที่ก็ถนนเงียบบางที่ก็ถนนแบบโล่งอย่างเงี้ยนะคะก็มาทำอะไรเอ่ยมาทอดเฟรนช์ฟรายกินนะคะก็ <laughs> ว่างไม่ได้เป็นกินนะคะขยะอะไรนะ <laughs> คิดถึงพี่เล็กเลยพูดแบบเนี้ย <laughs> พี่เล็กเอ่อ หลับเอ่อขยับเป็นเอออะไรนะ อ่าขึ้นรถเป็นหลับขยับเป็นกินอ่าที่ที่พี่เล็กน้องเหมยขับรถแล้วพี่เล็กว่าให้คำครูคำอีกับน้องแป้งนะ <laughs> คิดถึงพี่เล็กเลย ก็ ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ ก็เย็นแล้วนะคะใจเย็นแล้วก็กะว่าจะมาไล่ขายหมวกนะคะ ก็ หมวก พี พี เอฟ ซี ที่สั่งไว้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ เหลืออีกลูกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งใบ เพราะว่าทำไมถึงไม่รีบถักนะคะ ไม่ใช่อะไร เพราะว่ายังไงก็ถักแล้วก็ส่งไม่ได้อยู่ดีนะคะ ต้องรอด่านเปิดอย่างเดียวนะคะ ก็เลยแบบยังไม่ได้ถ่ายให้ถ่ายทำให้พี่ๆได้ดูเนาะ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งใบนะคะ ก็ ตอนนี้ ก็ หมวกที่น้องเหมยทำไว้เมื่อสองสามสองปีที่แล้วหรือสามปีไม่แน่ใจ ก็เยอะเหมือนกันนะ ก็อากาศว่าจะมาไร้ขายนะคะ มีหมวกมีเนียมอะไรอย่างนี้ที่สมัยก่อนเขาฮิตอะไรตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะฮิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเพิ่งจะเอาออกมาขาย โอ้ย เพราะว่าไม่ได้ขายเนาะอันนี้ ทำแฟรนช์ฟรายกันกินค่ะ เพราะว่า เมื่อกี้น้องกิ่งกับน้องเอออกไปซื้อเฟรนช์ฟรายแล้ว ก็ทำไมถึงไม่ไปตาม <laughs> ก็ทอดเฟรนช์ฟรายให้อ่ารอรอเขานะคะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายไม่พอ อันนี้เซนอันนี้เฟรนช์ฟรายแบบไซส์ใหญ่นะคะ อ่าให้เขาให้สองคนไปซื้อแบบไซส์มินิเจ็ดมมนะ อันนี้น่าจะแปดหรือ อันนั้นนะคะ ก็จะใหญ่นิดๆนะคะ ก็ไม่อร่อยอันใหญ่ไม่อร่อยอันเล็กอร่อยนะคะ ก็ ให้เด็กเขาไปซื้อ ขนมด้วยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาเจอกันกับน้องกิ่งน้องเอเขาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จเขาก็คงกลับมาพอดีแล้วนะคะ อ่านี่นะคะแฟรนช์ฟรายก็เสร็จแล้วนี่นะคะ น้องกิ่งน้องเอเขาซื้อกลับมาแล้วที่ได้บอกไว้เมื่อกี้นะคะดูหน้า
กินหมดไปแล้วห้าอัน
อันไหน
กินหมดไปแล้วห้าอัน
อ่ะคนเนี่ยเหรอ โอ้โห ถึงว่าแฟรนช์ฟรายไม่อยากไม่ยอมกินนะคะนี่
มันไม่ได้กิน
ข้าวโพด
เห็นมาใส่น้ำยาก่อน
หมดไปตั้งห้าอัน โอ้โห
ข้าวโพดนี่นะ
เออว่ะ
ไม่ชอบเลย
<laughs> หมดไปห้าแผ่นวันจริง
เอานั่นดิ
อ่าข้าวมนอย่างนี้นะคะ
เอานั่นได้เดียว
แล้วก็
อันนี้นะอันนึง เอาสองอันนะ
กินค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะแข่งกับน้องอ้น <laughs> จะให้เหมือนนี้เลย
จะพอแล้วเขาจะพอแล้ว
อืม น้องเอจะผอม เราจะอ้วน เดี๋ยวอ้วนไปด้วยกันนะน้องกิ่ง ไม่มีวันอ้วนน้องกิ่งนะ
ฮะโอนมาด้วยกันหน่อย ไม่เอาหนูไม่อ้วน
แซงแซงอะไรนะเอน้องเออะ
ไม่เอาหนูไม่เอาอ่ะ
<laughs> ไม่อยากอ้วน กินไปเถอะมันไม่อ้วน
อ๋อปัวมันเตะ
ยังไงมันก็ไม่อ้วน
อืมต่อ
คุณเต้คุณพี่ไม่เอาหงีผ่านมาให้ออกกาเลย
น้องเอจัดการ
อืมไปลำบูลำบู
เอาให้ก่อน
ต้องแล้ว
ออกกำลังกายไปอ่ะ
กินไปนะเนี่ยเนี่ยก็กินด้วย
ถ้าออกทีเดียวแบบหนักๆนี่คือแบบร่างกายเราไม่ไหวนะ
<laughs> งานนี้อร่อย
เราจะเจ็บมากเลย
ก็หนูบอกว่าอยากสูงก็ไม่โหลด
น้ำจิ้มมันติ๊กไก่หมดแล้วนะ อืม
ผู้หญิงอะกระโดดนู่นแต่ผู้ชายนี่บาซอยอ่ะ
มายองเนสมันใจเนี่ย นุ่มกว่าหลังหวานๆนะอันนี้สุ่มๆไปเนี่ย
ว่ามันจะได้มีกล้ามได้
อืม
<laughs> มายองเนสไม่บอกว่าเป็นนม
แล้วก็มันยืด
<laughs> ส่วนมันไม้แบบนี้
ผู้หญิงเบาๆก็ได้นะพี่แต่ว่า
นมมาจิ้มเป็นไฟนี่นะผม
มันจะมีกล้าม
อืม
เขากันได้
ผู้หญิงมีกล้ามบางคนก็ มันโหดๆอย่างนั้นนะ
เออผู้หญิงมีกล้ามไม่สวย
ห้าวๆอ่ะ
ผู้หญิงมีกล้ามไม่สวย
ผู้หญิงห้าว
อืม <laughs> ดูตัวเองกินแล้วสนุกนะนี่นะคะเดี๋ยวเตรียมจะให้ขายหมวกดูนะคะ
ก็หนูอ่ะ
<laughs> เพราะว่าหมวกนี้ทำไว้นอนแล้วไงคะ
เนี่ย เออพี่อ๋อมัน
ผักก็ยังมีนะคะวันนี้นี่
บล็อกบล็อกไอ้ที่ Messenger ของของอันนี้ไว้แล้วก็กลับมาค้นหาแล้วไม่บล็อกแล้วอย่างนี้ทำไง
วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะคะ ใส่เสื้อสองผืน ไม่หนาวค่ะแต่ไม่รู้ว่ามืดมาจะหนาวหรือเปล่านะคะ
ก็
อันนี้ก็ เออมันจะมีใบ เยอะนิดนึงนะคะดูแบบเหมือนดูเหมือนแบบเอออย่างนี้นี่เหมือนผักถั่วน้อยมากแต่ว่าถ้าใบแบบ เออใบน้อยอะไรอย่างเงี้ยนี่มันก็เหมือนใบเอ่อเมล็ดทานตะวันหรือ
ไม่ใช่
เอ่อถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้ใบเยอะนะน่าอร่อยอร่อย ใบเยอะๆนะคะ
เจ๊ต้องค้นชื่อนั่นน่ะ ค้นชื่ออันนี้ที่ที่โดนบล็อกนั่นน่ะ ที่ Messenger ลองเล่นดูเฉยๆมันไม่ออกอ่ะโอเคแล้วอ่ะ
โอ้โหจ้ำมาเข้ากลุ่มเขาด้วยเหรอ ให้มันเด้งออก
ไม่รู้
อ๋อ ชินจัง
ฮะ
ชินจัง
เป็น
<laughs> นี่นะตาโตๆจ้องพี่พี่ก็อยู่
อ๋อ แล้วเรา
<laughs> ไม่ต่างกันเลย
ทำ ทำไม่ได้เลยถ้าเราอ่าน Messenger ไม่ให้เขาดูอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้เลยเนาะไม่ได้
ไม่ต่างกันเลย หน้าน้องเอกับเอ่อหน้าชินจัง
ไม่ได้เนาะไม่ได้ต้องโหลดแอปเหรอ
ไม่โหลด
เขามีเออแบบโหลดแอปแล้วแบบค้นหาไม่เจอ ทำไมเราอ่านแล้วเขาไม่รู้ อ่ะมันมีไงถ้าถ้าสมมุติว่าเรา
เพราะว่าต้องมารีบ เอ่อทำคลิปให้จบๆนะคะเดี๋ยวจะมาได้ไลฟ์ขายหมวกเนาะ
เราอยากอายอะไรนะ
ก็ดูสักนิดนึงเนาะดูสักนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร
สมมติว่าเขาเขาบอกว่า ดีๆแล้วกันมันก็ท้าย
มามา อันนี้สวยมากแต่ว่า
มันท้ายมันเตอร์กับท้ายมัน
เขาเขาจะมาดูแล้วก็เออเก็บไว้ให้เก็บไว้ให้เขา
นานกว่าแล้วก็ไม่ได้ไม่มาลงเดี๋ยวอีกนึงอ่ะ
มีเนี่ยอันนี้มีแค่อันเดียวนะ เมื่อก่อนมีเยอะมากมารอบสองเน็ตดีแล้วนี่ฮะเลยคะดูยาวๆไปเลยค่ะ อะไรคะ ใบไหนลอยหนึ่งลอยหนึ่ง ไหมพรมทักเองไม่ได้ไปซื้อใครมาซื้อแต่ไหมมาแล้วถักเองนะคะถ้าใครอยากได้ <laughs> โอ้ย
มันพูดจนปากจะแบบน้ำลายแห้งมันไม่มีใครเอาเลยเนี่ย
นั่นแหละแล้ว
อ้อ
<laughs> มาเลยมาเลยมีแกพี่ๆที่อันนั้นเขาตุยไงเนี่ยอันนี้มีเหอะ จะออกออกไปให้อัน ปะพวนจะเอาเขามาแตน มีสองสีนะมีเอ่อป้าป้านิโมนี่มีสองสีเหลือแค่อย่างละใบเองไปซื้อในท่าล้อไม่มีใครขายให้เนอะอยากได้แบบนี้นะ
โน่ลงกันไป
งามแต่แต่ลายมันก็โหแบบ ปีเหมือนป้าแต่แต่ถักเองนะอันนี้ถักเองถักนานแล้วก็เลยออกมาขายถูกๆนะใบละร้อยเองไปซื้อไหมพรมมาทักก็มันได้นะ
อ่าน้ำชาหัว
ไหมพรมตอนนี้แพงมากนะ อ่าหน่วยในสามสิบบาทสี่สิบบาทนะ อันนี้อ่อนน้อยประมาณปีลุงตังไต่ใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้นะขออภัยด้วยมันมีแค่นี้นะ
ดังเลยฉันช่วงนี้
มีเหลือสองใบมันใส่ไม่ได้ก็เลยใส่โชว์ประมาณนี้แหละโหมันเขาแล้ว แล้วก็มีเนียมนะข้างหลังเนี่ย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 ผู้ใหญ่มีอันเดียว ตั้งหลังงามแบบอันนี้ของเด็กอยู่ของเด็กอยู่แต่ใส่โชว์ให้เพราะว่าอันนี้มันใหญ่อีกนึงก็เลยใส่แน่ตัว แน่ม้วนมากเลยตัว <laughs> ตั้งหนาเอออันนี้คิดว่าเป็นตั้งหลังกันแล้วกัน นี่นะ นี่แต่ผ่าปันคอนะปิ้นหมกปิ้นหมกโหปิ้นผ่าปันคอก็ได้ หมกก็ได้ โอนตังค่าหมวกอย่างไร ค่ะเดี๋ยวบอกนะคะเดี๋ยวทักมาที่เอ่ออันนั้นก็กันนะคะแต่หมวกนี่จะเอาอันไหนล่ะคะ พี่จะเอาหมวกอันไหนยังไม่ได้บอกเลยจะโอนตังละ <laughs> เอาอันไหนคะนี่อันนี้อันนี้ห้องอันน้อยนิดนึงอันนี้จะใหญ่อีกนึงอันเดียวใส่ไว้นี่ใหญ่อีกนึงอันนี้นี่ ตีน้อยอีกนึงอันน้อยประมาณอ่า ปีขึ้นดังเนื้อ ใส่ได้ อายุหนึ่งปีอ่ะยิ่งใส่ยิ่งน่ารักนะเพราะว่าโต๊ะเล็กๆหมวกใหญ่ๆถ่ายปุ๋งในงามแต่แต่หรอนี่นะวะ นี่นะ อ้าวว่ามาอยู่ตะเล็กอยู่ที่ไหนมาตัวถึงตีมาเลิกใส่ก็ได้หรือว่าอยู่แถวๆนี้เอาไปส่งก็ได้อันนี้นี่ร้อยห้าสิบเพราะมันใหญ่อีกนึง
เอาไหม
อันอยู่เนื้อโหนี่อันละร้อยหนึ่ง ไอแบบนี้อันร้อยอันร้อยไงอันในร้อยหนึ่งธรรมดา ร้อยหนึ่งทั้งหมดทั้งหมดอย่างละร้อยนะคะนี่อันนี้นินจาเต๋าอันนี้ก็มีใบเดียว ป้าสีชมพู
ใช่ไหม
เหลืออย่างละใบ มีแล้วอย่างละใบ
โอ้
อย่างละใบหมดแล้วไม่มีหมดแล้วหมดเลย นะ
นั่นเกี่ยวกับชิงเกอร์เบลอะ
ทิงเกอร์เบลมีไอ้ทักไว้ถึงอ่ะบิกาจูก็มีบิกาจู บิกาจูก็หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย อ่า ของผู้ใหญ่นี่อันนี้ก็หนึ่งร้อยธรรมดาธรรมดาที่เคยใส่อ่ะ
เอาไหม
เพราะว่าไม่ขายไม่ขาย
เอาหมดอืม
มีเท่าที่ขายมีเท่าที่อ่าอ่าขายเท่าที่มี สองสีนี่นี่เปิ้นจองไว้แล้วเนอะ ขายเตอเดี๋ยวเปิ้นมาเลอะเกินเพราะว่าอันนี้ไซส์จะใหญ่หน่อยอันนี้มีแค่ใบเดียวในโลกนี้นะ <laughs> ไปหาซื้อในท่าล้อก็ไม่มีจะให้ทำอีกก็ไม่ค่ะไม่ทำแล้วหนึ่งร้อยบาทนี่ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่ทำแล้วนะอันนี้หนึ่งร้อยบาท เพราะว่าถักไว้นานแล้วก็เลยแบบมาขายถูกๆตอนนี้มาซื้อแล้วซื้อไหมพรมแล้วมาถักมันก็ไม่ได้ราคานี้นะคะ แล้วก็
บอกไปอ่ะ
อันใหญ่นิดนึงก็มีแต่อันนี้
หรือว่าให้ไปอ่อน
不要死人。
ชอบอันไหนบอกมาได้เลยเนอะ นี่ก็ได้ไลฟ์จบไปแล้วนะคะก็มาเก็บ มาเก็บรูปภาพหรือมาถ่ายรูปนะคะ ก็จะเอาลงเฟซขายอีกนะคะ ก็ ถ่ายรูป มันไม่สวยค่ะอย่างนี้
มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะชื่อคุณฉัตรพมลสิงห์ตาลกงนะฮะคุณผู้ชมครับคือแกเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งนะฮะอยู่ในพื้นที่แถวๆประชาอุทิศฮะคือแกบอกว่าคือพอทราบข่าวว่ามีบางร้านเนี่ยไม่ขายอาหารไม่ขายของไม่ขายข้าว
โอเคค่ะ เสร็จแล้วเก็บข้าวของไปกินข้าวก่อนนะคะ
แต่ชาวบ้านนี่ใจดีกันนี่ คนเมื่อสื่อค่าตัวตายกันนี่อึดเข่ากันนี่
ก็จะมาร่ำลาพี่ๆแล้วนะคะน้องเหมยขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะวันนี้ก็ <laughs> พาไปเที่ยวแล้วก็พามาไลฟ์สดขายหมวกอะไรอย่างนี้นะคะอยู่บ้านไปก็มีของเก่าๆอะไรก็เอามาขายค่ะเพราะว่าถักไว้ เออเอาไว้เออปีที่แล้วถักไว้นะคะไม่ได้เอาไปขายไม่ได้ขายที่ไหนนะปีที่แล้วไม่หนาว <laughs> ปีนี้หนาวก็เลยเอาออกมาขายนะคะก็ถ้ามีใครสนใจหรืออะไรก็จะเอาลงเฟซนะคะก็ซื้อได้นะมีแต่ของเด็กนะมีแต่ของเด็กจริงๆค่ะเพราะว่าถักไว้นานนั้นน่ารักมากชอบชอบน้องยังชอบปลาเลยแต่ว่ามันเป็นของไซส์เด็กไงคะแต่ก็น้องเหมยว่า ถ้าใครสนใจอีกถ้าเป็นแบบลายแบบนี้นะน้องเหมยจะไม่ถักแล้วไม่ทำแล้วนะคะเพราะว่าไหมมันต้องไปเริ่มต้นใหม่ไปซื้อแบบสีครบชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าแบบธรรมดาอย่างนี้ก็ ก็อันนั้นอยู่ถ้าธรรมดาก็จะถักอยู่นะคะถ้าธรรมดาเหมือนของน้องเหมยอย่างนี้นะก็จะถักอยู่แต่นอกนั้นก็ขอตัวไม่ถักแล้วนะคะ ก็จะเก็บไว้แล้วนะคะน้องเหมยขอตัวไปกินข้าวลาพี่ๆก่อนแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาติดตามมาดูน้องเหมยในวันนี้นะคะขอตัวไปกินข้าวกันแล้วเด้อบ๊ายบาย สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
Hey, I do I do yeah. I put on for my city, you know I always.